หลังหลังเลิกเรียน
Very close to the book.
มีเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังยืนมุงดู อูอะไร ดูงูต่อสู้
ไม่ใช่
ดูงูดะลัดตุ๊กแก
เก่งมาก
เด็กๆยืนดูงูกับตุ๊กแกต่อสู้ ที่ที่ไหน ที่ริมรั้ว
ไม่ใช่ ไม่โทร
ไม่โทร
รั้วริมรั้วสวน
สวน
สวนกระ
กะกะ
กระถม
เกษ
เกษตร
เกษตร
ตรกรใช่ไหมเกษตร
สวนเกษตร
ของโรงเรียน งู ที่
Playing Car Crash.
ต่อสู้กับตุ๊กแก งูอะไร คืองูอะไร งูสีเขียว งู
Same.
งูเขียว เออ
รอเอือยอ
เรือ
ไม่โทร
เรือ
ไม่ใช่รอเอือยอ
อืม
เลื่อย
ไม่โทร
เลื่อย เช้า
เข้า ขอไข่
เข้าไปในข้อคอของ
Same.
ตุ๊กแก เออ
สระเอือ
เพื่ออะไร ช่วย ล่วง
ไม่โทร
ไม่โทร
ล้วง อา
สระเอา
เอา แม่
มะ
มาแล้ว
มะอะไร
แมลง
Don't know my god, this got destroyed.
ใน กระ ผล
No no it is a ละ
ไม่ใช่ เออเออ
my name.
เออ
กระ
เพาะ
yes กระเพาะ
ห้า ลุง
วอ
บุญ เล่า ให้เด็กๆฟังไว้
วออาวาไม่เอก
คน
No วาไม่เอก
ไว้
วาไม่เอก
ฟังไว้
ฟังวออา
วาไม่เอก
ว่า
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 ว่า ฟังว่า คน
สมอ
สมอ
อะยอ
สมอ อะอายอ
สมอ อยอ
สมัย
สมัย
Yes.
ก่อน
Sit, you don't to close your face to the book.
It's small, really.
โอ้
ชอ เรือเชื้อไม่เอก
It's not even small.
อืม Close.
ชอเรือเชื้อไม่เอก
เชื่อว่างูเขียวชอบกินนวล
นอสอสระอัว
ส่วนให้
หืม
ไหน
หนอ ไหน
พี่มีคนโทร
เอออ่านก่อน
ส่วนไหน
อ่านก่อนอ่านก่อนมีน้อยอ่านก่อน
เอ้า
ต่อให้พี่
อืม
มีน้อยพี่บอกว่าให้อ่าน
ส่วน
ส่วนของ
You put your face too close,
กุ๊ก
too, too much close to the notebook.
ตุ๊ก แก ตุ๊กแก
Yeah.
กินส่วน ตับ
Yes.
ตุ๊กแก ตัว
สระ
อะ
ฮะสระอัวเหรอ
ตุ๊กแก
ตุ๊กแก ตัว
ไม่ใช่ตัวปอปลา
วะ สระสระสระ
ปัว
เอะ
เอะ
ปอ
เป็น
เออ
สะ
สะตอ
ตัว
สะตอ
สัตตอ ตัว
The
มันไม่มี
ตอโต
sound the the sound of ตอเต่า
ตัวเล ย สออะตอ
Yeah, you see it?
สัตว์
Yeah.
ชิ
ชนออี
ชนออีชนิ
ชนิ
ชนิ
ด
ชนิด
Yeah, ชนิด
ได้
ดไอใด
ได้
ชนิดใด
ชนิดใด สะ
ตอ
ทอสัตว์
Yeah, สัตว์
ลึ
No, not สระอือสระเอือ
เรือ
เรือ
ไม่โท
ยอ
เรือ
เรือยอ
เลื่อย
ไม่โท
ไม่โท
เลื้อย Grandma, I don't see the ไม้โท
อ๋อไม่โท
It's under บอใบไม้
โอ้โอ้โอเค
คลาน
อืมเก่งมาก
Yes, okay, good. Take it to your mom.
หยุดแล้วหยุดแล้ว
ปันปัน do you want some Pop Tarts?
หยุดตอนไหน กดหยุด
ตรง ไหน
Um, no thanks.